เรามาต่อกันครับสำหรับซัมเมอร์สยองต้องหวีด ภาค 3 ซึ่ง ผมบอกเลยว่าแผ่นที่2น่ากลัวมากเพราะว่า มันมีแบบ ตำรวจคนนี้จะเข้าไปช่วยสักอย่างแต่ว่าก็โดนมือตะขอ ฟันคอไปนะ ผมชอบ แผ่นที่2มากมีการไล่ล่าของมือตะขอกับพวก กลุ่มพวกนี้ครับคือไม่ว่าจะใช้ปืนยิงมือตะขอเขาก็ไม่เป็นไรหรือว่า ใช้เหล็กตีหรือว่าอะไร มันเหมือนแบบผีมากครับสำหรับเนี่ยไอ้นักฆ่าคนเนี้ยมือตะขอครับ สุดท้ายผมเล่าตอนจบเลยแล้วกันนะ ตอนจบก็คือ ไปเอารถไอ้เนี่ย พวกกลุ่มพวกที่หนีตายนะไปเอารถคล้ายๆรถแบบ บดหญ้าอะไรสักอย่างเขาเรียกรถแบบเกษตรกรอ่ะแล้วก็ ไถไอ้คนเนี้ยแบบเข้าไปใน ไอ้นั่นเลย รถเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้ครับ จนแบบ รอดออกมาได้ครับสำหรับ2คนนะผมไม่แน่ใจว่าคนไหนนะน่าจะเป็นคน นี้นะเนี่ย โอเค สุดท้ายก็แก้แค้นสำเร็จประมาณนั้น ส่วนอันนี้ขอสั้นๆเลยนะ The Happening วิบัติการสยองโลกนะครับนำแสดงโดย มาร์ค วอลเบิร์กนะครับ เป็นการที่มนุษย์โลกนะครับ ฆ่าตัวตายเองนะแต่ว่า อันนี้จากผู้กำกับ The Sixth Sense แล้วก็สายเนี่ยสายนะครับสู่ความเขย่าวขวัญจับคู่หัวใจครั้งใหม่ คือทุกคนจะต้องหนีเอาตัวรอดอ่ะมันจะมี เหตุการณ์ที่คนแบบตกตึกลงมาเองคือแบบเหมือนธรรมชาติแบบ อะไรประมาณเนี้ยทำให้คนแบบฆ่าตัวตาย ทำให้คนแบบทำอะไรโดยไม่รู้ตัวประมาณเนี้ยเหมือนว่ามีวิญญาณครอบงำอ่ะ ทำให้ทุกคนแบบ ฆ่าตัวตายบ้างอะไรเงี้ยเอาปืนจ่อหัวแล้วก็ยิงตัวเองอะไรประมาณนี้ครับหนังสยองนะครับ เนี่ย สู่ความเขย่าวขวัญจับขั้วหัวใจครั้งใหม่ กับเรื่องของครอบครัว หนึ่งที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด จากปรากฏการณ์ลี้ลับและร้ายแรงยากจะอธิบาย สุดท้ายแล้วมาร์ค วอลเบิร์ตจะพา พวกลูกๆเขาไอ้นี่แบบรอดหรือเปล่าก็รอไปติดตามนะ เป็นเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ครับสำหรับเรื่องนี้นะโอเค วิบัติการสยองโลกครับ คือแบบ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำให้คนแบบทำอะไรไม่รู้ตัวประมาณเนี้ย สุดท้ายมาร์ควอลเบิร์กจะรอดจากเหตุการณ์ แบบนี้หรือเปล่า ก็ลองไปรับชมนะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าหนังค่อนข้างสนุกนะ สำหรับ The Happening ครับ เนี่ยวิบัติการสยองโลก วิบัติการสยองโลกนะครับ หนังที่ดีเลยนะครับสำหรับ 2 เรื่องนี้ โอเค ก็วันนี้ก็ ถ้ารวมกับคลิปแรกก็ประมาณอีก 9 นาทีนี้ก็จะ 4 นาทีแล้ว 10 กว่านาทีแล้วครับสำหรับการแนะนำ5เรื่อง มาให้ดูอีกรอบนะครับ 5 เรื่องที่ว่าก็คือ นี่ครับ Python อสูรฉกทะลวงโลก 30 Minute or Less ปล้นด่วนกวนเด็กแนว แล้วก็ ซัมเมอร์สยองต้องหวีด 3 The Happening วิบัติการสยองโลก แล้วก็ เลื้อยฉกเที่ยวบินระทึกนะครับ โอเค วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับ 5 เรื่องแล้วนะ โอเค เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สามารถคอมเมนต์ได้ครับว่าชอบดูเรื่องไหน เดี๋ยวผมไปตอบคอมเมนต์นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ